ขอกราบสวัสดีนะครับ <coughs> พี่น้องชาวไทยทั่วไทยทั่วโลก ที่ฟังรายการผม อยู่ในขณะนี้ โดยเฉพาะ พี่น้องชาวไทยที่มีหัวใจรักชาติ เห็นใจประชาชนชาวไทย ที่ตกอยู่ในห้วง สถานการณ์ที่ยากลำบากอันเป็นผลมาจากการ ผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่าของเหล่านักการเมือง นะครับ ทั้งหลาย พี่น้องชาวไทยที่ต้องการฟื้นฟูชาติ ศาสนา โดยเฉพาะศาสนาพุทธ และ ยังเชิดชูเกียรติคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ ในแผ่นดินไทยของเราอยู่ในขณะนี้ทุกท่าน คำว่าชาติ ไม่ได้หมายถึง นักการเมืองนะครับ ชาติคือประชาชนผู้เสียภาษี หกสิบเจ็ดสิบ ล้านคนนี่แหละครับเรารวมกันอยู่ในแผ่นดินเล็กๆที่เรียกว่าแผ่นดินไทย ที่บรรพชนของเราได้ร่วมกันต่อสู้และปกปักรักษา มายาวนาน นะครับ นอกจากมีประชาชนแล้ว ก็มีการเก็บเงินภาษีไปใช้จ่ายในการพัฒนาประเทศ และมีรัฐบาลในการบริหารจัดการเงินภาษีที่มีอยู่นี้ ให้เกิดประโยชน์ต่อทุกสถาบัน เราเรียกว่าสร้างความเจริญรุ่งเรือง ให้กับบ้านเมือง หรือเรียกว่าการบริหารราชการแผ่นดิน เราอาศัยประชาชนเป็นฐานราก มีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นยอด มีพรรคการเมืองหรือกลุ่มการเมืองอยู่ตรงกลางคอยดูแลสร้างความเจริญทุกภาคส่วน แต่ปรากฏว่าประเทศไทยของเรานั้นเนี่ย นะครับ ไม่เคยประสบความสำเร็จ ในการที่จะช่วยให้ประชาชนของเราเนี่ย เป็นชนชาติที่ก้าวหน้า เป็นชนชาติที่ได้รับการพัฒนา เป็นชนชาติ ที่มีสวัสดิภาพสวัสดิการ ที่ดีในภูมิภาคนี้เลย นะครับ ผมไม่ต้องเอาตัวชี้วัดเรื่องหนี้สินเรื่อง ทรัพย์สินไม่ต้องเอาตัวชี้วัดเรื่อง คุณภาพชีวิตประชาชน หกสิบปียังได้แค่หกร้อยเท่าทุกวันนี้ครับ วันละยี่สิบบาทครับที่รัฐดูแล นะครับ อะไรทำนองนี้เป็นต้นครับ เพราะฉะนั้น ภารกิจในการฟื้นฟูชาติ ศาสนา และเชิดชูสถาบันประมุขของรัฐ ยังคงอยู่ใน มือของกลุ่มการเมืองนักการเมือง แสดงให้เห็นว่าเราล้มเหลวมากในการมอบความไว้วางใจให้กลุ่มนักการเมืองและพรรคการเมือง ผู้ฟังรายการที่รักและเคารพครับ ผมทำรายการกับท่านวันนี้เนี่ยเราได้นายกคนที่สามสิบเอ็ด ลูกสาว นะครับ ของทักษิณชินวัตร ทักษิณชินวัตร เป็นบุคคลที่มีตำนาน เฉาโชอย่างยิ่ง ในเรื่องการคอร์รัปชัน อย่างสูงที่สุดในประวัติศาสตร์การเป็นนายกรัฐมนตรี แม้จะมีนโยบายใหม่ๆเช่นสามสิบบาทรักษาทุกโรคเล็กน้อยเท่านั้นเองครับ เป็นบุคคลที่ นำทรัพยากรของชาติมาไว้ในกระเป๋าตนเอง จนเกิด ข้อเท็จจริงจนเป็นที่ยอมรับ โดยที่ทักษิณยอมรับเอง ตอนที่เข้ามาประเทศไทยก่อนมีเศรษฐา ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จำได้ นะครับ ในการเข้ามาสู่อำนาจของทักษิณ ของไทยรักไทย แม้ปัจจุบันนี้ผ่านมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว พรรคไทยรักไทยเอง นะฮะมีทั้งนายกรัฐมนตรีมีทั้งรัฐมนตรีเข้าคุกกันมากที่สุด สร้างความเสียหายในเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันมากที่สุด นะครับ ที่พูดอย่างนี้เนี่ย ก็หวังเอาไว้ว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย จะไม่เดินตามรอย ความเลวร้าย นะครับของ ตระกูลชินวัตรผู้เป็นพ่อและบริวารสร้างเอาไว้ เพราะเราอยากเห็นบ้านเมืองเปลี่ยนไปสู่นักการเมืองที่มีคุณภาพ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีขีดความสามารถในการที่จะช่วยเหลือประชาชนมีนโยบายนวัตกรรมทางการเมืองใหม่ๆ และร่วมผลักดันกับทุกภาคส่วน แม้เขาจะมีอายุน้อยแต่ว่าถ้าหากเขามีอุดมการณ์ใหญ่จริงมีคุณธรรมใหญ่จริง ผมคิดว่าสังคมนี้ก็คงจะให้โอกาส แต่ว่าถ้าไม่มีคุณธรรมที่ใหญ่จริงเพื่อประชาชน ผลกรรมจะตามมาในตระกูลชินวัตรเป็นอย่างไรก็จะเป็นอย่างนั้น อย่างแน่นอนครับ ทั้งประชาชนก็จะออกขับไล่ทั้งศาล ก็จะตัดสินทั้งทหารก็จะออกมาขับไล่ อันนี้เป็นเรื่องกฎแห่งกรรมครับ เราเห็นกันแล้ว พี่น้องที่รักและเคารพครับเอาล่ะครับ ผมเองให้กำลังใจและก็ขอมองในแง่ดี นะครับ เพื่อเกิดการฟื้นฟูชาติก็คือประชาชนใช้นโยบาย ที่มันถูกต้อง ตรงกับความจำเป็นและกับความต้องการความเดือดร้อนของประชาชน นโยบายโครงการอะไรที่มันไม่ได้พูดกับประชาชนและก็มันไม่ได้สนองตอบต่อปัญหาของประชาชนในชาติอย่าเอามาทำ อย่าสอดไส้ แล้วอย่าออกนโยบายในการเข้าไปโกงกินที่เป็นต้นแบบของระบอบทักษิณ เราปรารถนาจะเห็นสิ่งเหล่านี้ นะครับ เราเองผมเองก็ปรารถนาที่จะเห็นพรรคก้าวไกลพรรคประชาชนณปัจจุบัน เลิก ล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์เลิกคิดที่จะล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ เสียทีหนึ่ง ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วมันจะเป็นโชคชะตาที่ร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของการเมืองไทย เพราะแทนที่เราจะได้กลุ่มการเมืองนักการเมืองที่อยู่ตรงกลางระหว่างยอดกับฐานเนี่ย คอยสร้างความเจริญของทุกภาคส่วน เราจะเห็นตรงกลางคือนักการเมืองและพรรคการเมืองนั้น เป็นตัวที่ทำลายทั้งชาติทำลายทั้งศาสนาและทำลายทั้งพระมหากษัตริย์ครับ ฉะนั้นในวาระนี้เนี่ยจึง จำเป็นต้องแสดงความคิดเห็นผมอยู่ในเส้นทางการเมืองเช่นพี่น้องประชาชนครับอย่างน้อยๆ ตั้งแต่ท่านนายกเปรมเป็นนายกรัฐมนตรี ถึงปัจจุบันนี้เกือบสี่สิบปีครับเห็นขั้นตอนฉากทัศน์ทางการเมืองมาหมดครับ เพราะฉะนั้น จึงส่งสัญญาณนี้ไปบอกพี่น้องประชาชนไทยของเราเอาไว้ว่า ประเทศไทยของเรานั้นเนี่ย ประวัติศาสตร์อดีตมันสอนให้ผมสอนให้ประชาชนได้รู้ว่า วันนี้ ยังไว้วางใจนักการเมืองกลุ่มการเมืองพรรคการเมืองไม่ได้เลย การจัดตั้งนายกรัฐมนตรีที่ดูเหมือนว่าจะรวดเร็วฉับพลัน นะครับ แท้ที่จริงแล้วเนี่ย การ แบ่งสรรปันส่วนอำนาจบริหารประเทศ นะครับได้ลงตัวกันไว้ นะครับนานแล้ว แต่การจัดสรรปันส่วนในการในอำนาจในการบริหารประเทศในแต่ละกระทรวงนั้น สำคัญอยู่ที่ว่าต้องพุ่งไปอยู่ที่ประเทศชาติเป็นหลัก ประเทศชาติต้องมาก่อนประชาชนต้องเป็นหลักประชาชนต้องมาก่อน ไม่ใช่ จัดสรรอำนาจเพื่อที่จะจัดสรร ทรัพยากรผลประโยชน์ ทั้งที่เป็นตัวเงินภาษีและนอกเงินภาษี ของชาติเอาไว้ในกระเป๋าของนักการเมืองเสียเอง ถ้ามันเป็นเช่นนี้เหมือนกับอดีตที่ผ่านมา คนไทยทุกวันนี้ทุกวันนี้สถานการณ์ปัจจุบันต้องเตรียมตัวนะครับเซตใหม่ทั้งหมดกำจัดนักการเมืองใหม่ทั้งหมดครับเป็นความจำเป็นในหน้าประวัติศาสตร์ไทย ไม่เช่นนั้นเราไม่สามารถที่จะเข้าสู่ยุคศิวิไลซ์ได้เลย เหมือนนานาประเทศที่เขาทำงานประสบความสำเร็จมาก่อนเรา ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็มีแต่พม่ากับเขมรเท่านั้นแหละครับ หรือเราจะเอาแบบอย่างแบบนี้ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เนี่ยไทยเนี่ย จัดว่าเป็นประเทศที่ นะครับ จะเป็นประเทศที่แนวหน้าทั้งความโปร่งใสในเรื่องการบริหารทางการเมือง ทางเศรษฐกิจทางสังคมและเป็นพื้นที่ที่น่าอยู่ที่สุดเป็นศูนย์กลางอาเซียน พี่น้องที่รักและเคารพครับ พี่น้องชาวไทยที่ติดตามผมนะ นะครับวันนี้ เราต้องการสร้างเครือข่าย ของพี่น้องชาวไทยที่ต้องการฟื้นฟูชาติ ฟื้นฟูศาสนาและเชิดชูคุณธรรมของสถาบันพระมหากษัตริย์เอาไว้คู่คนไทยคู่แผ่นดินไทย พบเห็นการทุจริตของนักการเมืองทั้งหลายอย่าลืมโทรมาครับอันนี้ต้องพูดอีกครั้ง เบอร์โทรผมเองครับศูนย์ เก้า แปด ห้า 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 เจ็ด สอง ห้า ห้า นะครับและก็เบอร์โทรกองงานเลขาสำหรับเครือข่ายของเรา ศูนย์ หก สาม หก สี่ หก สอง ห้า สี่ เจ็ด กราบขอบพระคุณเครือข่ายทั่วประเทศ ที่แสดงความจำนงมาร่วมด้วยช่วยกัน จะยกตัวอย่างวันนี้ ในพื้นที่ภาคเหนือ และอีกหลายพื้นที่จะค่อยๆรายงานสถานการณ์ความก้าวหน้าให้พี่น้องผู้ฟังรายการร่วมกันครับ บ้านเมืองที่ดี ต้องเกิดจากความร่วมแรงร่วมใจ ของพวกเราร่วมกันสรรสร้าง นะครับพี่น้องที่รักและเคารพครับการนิ่งเฉย ในสถานการณ์แบบนี้เท่ากับการทำลายชาติ เพราะมีความคนไม่ประสงค์จะดีคนไม่คนไม่ประสงค์ดีกับบ้านเมืองของเรามีทั้งนักการเมืองเองมีทั้งต่างชาติ ที่เข้ามาเคลื่อนไหวใช้อำนาจใช้ประโยชน์ในแผ่นดินไทยของเรา ก็ทำต่อคนไทยวันนี้ พี่น้องชาวไทยจงตื่นตื่นตื่นขึ้นมาเถิดครับกับสวัสดีครับพี่น้องที่รักและเคารพครับ